สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็นำผลงานมาให้ชมกันนะครับ เป็นผลงานแต่งหน้ารับปริญญานะครับ จะมีรูประหว่างก่อนแต่งและหลังแต่งนะครับ เปรียบเทียบให้ดูกัน ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับน้องๆในภาพแล้วก็สำหรับ ทุกๆท่านที่เคยใช้บริการของเราที่ไว้ใจและก็เลือกใช้บริการของพวกเรานะครับ พี่ฟิกกับพี่พีก็ดีใจมากครับ แล้วก็หวังว่าทุกๆคนที่ชมอยู่จะชอบผลงานของเราบ้างนะครับ แต่ถ้ามีข้อติชมยังไงก็เม้นบอกไว้ได้นะครับ สนใจหรือยังไงก็ติดต่อกันได้นะครับ งั้นก็รับชมผลงานกันดูครับ ขอบคุณครับ